มารีวิวกันครับร้านดีๆนะครับ ไฟท้าย Accord G11 นะครับตัวโฉมใหม่ล่าสุด เนี่ยอันนี้เป็นบาร์ยาวเลยนะครับเป็น3ชิ้น นี่ไฟบาร์ยาว Accord อามิก ไฟเลี้ยวเดี๋ยวมาลองไฟเลี้ยวดูนะครับเวลาเปิดตะกี้มันจะรันเป็นแบบนั้นนะ รันไฟรันเลยเดี๋ยวเรามาดูไฟเลี้ยวแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้าง นี่จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ เป็นไฟรัน จากซ้ายไปขวา ก็จะเป็นไฟถอย อันนี้ไฟถอยนะครับ จะเป็นแบบนี้ อันนี้ไฟเบรกนะครับ นี่อันนี้ไฟเบรกนี่ มา ใครชอบอันนี้ก่อนถ้าไม่ติดไฟก็จะเป็นสีสโมกนะครับ ปลั๊กตรงรุ่นหมด มีปลั๊กให้ ครบทุกอย่าง นี่ใครสนใจก็สอบถามได้เลยนะครับมาลองเลยใครอยากได้ ของใหม่ๆใหม่ก่อนคนอื่นก็จัดเลย กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ